สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานไขมันในเลือดสูง หรือว่าใครที่อยากจะดูแลสุขภาพต้องห้ามพลาดตัวนี้เลยค่ะ กับ Natureway Organic psylliumhusk ตัวนี้นะคะเขาเป็นสาร soluble fiber จากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสารนำเข้าที่ผ่านมาตรฐาน อย.ซึ่งผลิตมาสำหรับผู้ที่มีภาวะเบาหวานไขมันเลือดสูงโดยเฉพาะเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าเขาจะช่วยให้ระบบลำไส้ของเราเนี่ยทำงานได้ดี สุขภาพของเราก็จะแข็งแรงทานได้ทุกวันก่อนมื้ออาหาร มีส่วนประกอบหลักๆเป็นไซเลี่ยมฮัสค์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วไซเลี่ยมฮัสค์เนี่ยนะคะเขาจะพองตัว แล้วก็ทำหน้าที่เหมือนกับขนแปรงเล็กๆ เข้าไปช่วยทำความสะอาดลำไส้ แล้วก็นำของเสียออกมา แล้วก็ยังช่วยชะลอการปล่อยน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดค่ะทำให้ระดับน้ำตาลของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่มันคงที่แล้วก็ปลอดภัย ช่วยลดไขมันในเลือดได้ด้วยนะคะ ชงง่ายดื่มง่าย สามารถชงผสมน้ำเปล่าหรือว่าน้ำผลไม้ได้ตามต้องการเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าหลังดื่มติดต่อกันเป็นเวลา สาม สัปดาห์ จะรู้สึกได้เลยค่ะว่าเขาช่วยปรับระดับน้ำตาลในเลือดของเราให้สมดุล แล้วก็ยังช่วยลดไขมันในเลือดของเรา ช่วยลดระดับไขมัน แอล ดี แอล ในเลือดได้ถึง สิบสาม มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรเลยค่ะ เหมาะมากๆสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน โรคไขมัน โรคความดันโลหิต โรคหัวใจ หรือว่าใครที่ต้องการดูแลสุขภาพ แนะนำเลยนะคะ Natureway psylliumhusk กระป๋องนี้ดีมากๆเลยค่ะ